สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Utada Jung วันนี้แปลกตามะ ตัวหนามากเพื่อน คือแบบหนาแบบไม่ไหวแล้วกักตัวจนแบบนี่แขน โอ้ยนี่พุงแบบ คือใส่ชุดพร้อมวันนี้จะไปออกกำลังกาย แต่ว่าก็ยังมีเมนูกักตัว เพราะว่าวันนี้เราได้ออกไปซื้อของกินข้างนอก คือไปแถวหล่อโรงภูเก็ต แล้วก็เลยจะเอามาให้ดูว่าขนมภูเก็ตอาหารภูเก็ตที่เราซื้อเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปจุดนั้น ช่วงนี้อ้วนมาก เราจะต้องกินตัวนี้ เราต้องกินตัวนี้นพเก้า มันเป็นสมุนไพร Block and Burn คือกินสองเม็ดก่อนกินข้าว คือแบบว่าฉันอ้วนไม่ไหวแล้วอะฉันต้องกินตัวนี้อะเม็ดเป็นสมุนไพร ซึ่งสกัดมาจากสมุนไพรล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็เลยต้องกินก่อนกินข้าว อ้วน คือแม่เจ้าอ้วนไม่ไหวแล้วอะกระบวนการนี้ได้อย่างไร ดิฉันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร คือแบบอ้วนไม่ไหวแล้วอะอ้วนแบบคุณพระอะไรวะ วันนี้ขนมที่ซื้อมา นี่ เป็นอาหารภูเก็ตที่เราอยากจะรีวิว ตัวนี้ก่อน ถุงน่ารัก ถุงน่ารักมากเลย มาเป็นหมูสเต๊ะ อันนี้สิบไม้ไม้ละห้าบาท แต่ว่าเขาให้ถุงกระดาษแบบเลอค่า เลอค่ามากหมูสเต๊ะ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ มันเป็นลอดช่องที่คิวยาวมาก เราไปตั้งแต่ร้านเปิดช่วงแรกๆแบบ เปิดได้ไม่ถึงชั่วโมงอะเราคิวที่แปดสิบแปดแล้วอะรอกัน คือปกติถ้าไม่มีช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยนะ คือรอกันเป็นชั่วโมง แต่เมื่อกี้ก็คือรอไม่นานมากก็คือประมาณสามสิบนาที เออเนี่ย คือมันก็อยู่โซนหล่อโรงนั่นแหละ เราไม่เคยกินมาก่อนเพราะเห็นคนเยอะมาก เราขี้เกียจต่อคิว วันนี้ก็เลยลองต่อคิวซิว่าเป็นยังไง นี่ มันเป็นลอดช่อง ลอดช่องอะไรไม่รู้ทำไมคนเยอะวะ ทำไมคนเยอะก็ไม่รู้อะต้อง เฮ้ยหอมนะ เราต้องชิม มันก็คือลอดช่องปกติแต่ว่ามันหอม อืม แล้วเส้นมันหนึบหนึบเหมือน เหมือนไม่ใช่ลอดช่องปกติอะ อร่อย อืม ยี่สิบบาทหวานชื่นใจ อืม พ่อค้าแม่ค้าน่ารักมาก พ่อค้านายกมือไหว้ลูกค้าแทบทุกคนอะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแบบ service mind ดีเยี่ยมอะ นี่อร่อยนะ อืม ไม่น่าคนไปต่อคิวเยอะ คือมันดูดแล้วมันดูดต่อเนื่อง ดูดแบบวางไม่ได้อ่ะ ดูดแล้วแบบ อืม อร่อย อันนี้นะเราว่าไปอ่ะ ดีกว่ากินชาไข่มุกอีกนะ เพราะว่ามันเป็นแบบไทยๆดีอ่ะ มันแบบ เออ นี่จะต่างชาติฮิตเนี่ยมากกว่า ปั้นให้ดังเหมือนชาไข่มุกก็โอเคเนาะ ลอดช่อง อืม อร่อยแบบว่าไม่ได้จริงๆ เชื่อแล้ว เดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวกินไม่ได้ คือน้ำ คือน้ำแข็งมันเป็นเกล็ดละเอียดอ่ะ เออ มัน มันนัวจริงๆอ่ะ แบบ ฉันรู้แล้ว การรอสามสิบนาทีคือแบบ คุ้มค่า อาหารต่อมาเป็นขนมภูเก็ต เป็นขนมพื้นเมืองของภูเก็ต ก็คือเกี๊ยมโก๋ย มันจะเป็นแป้งแบบนี้นะ แป้งขาวๆ ดึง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  แล้วก็มี มีต้นหอม ไอ้ที่โรยๆนี่เรารู้สึกว่ามันเป็นปลาแห้งนะ เหมือนกุ้งแห้งวะ เออ ไม่รู้อะไร แล้วก็กินกับน้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มซอสของเขาอะทำ เราก็ไม่รู้จัก แล้วก็หอมแดง หอมแดงเจียว เมนคอร์สวันนี้ก็คือนี่ เมนคอร์สก็คือ นึกชื่ออยู่ <laughs> หมี่หุ้นกระดูกหมู เออ หมี่หุ้นกระดูกหมูภูเก็ต เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมารีวิว หมี่หุ้นกระดูกหมูภูเก็ต ร้านนี้คือเป็นร้านที่แบบดี ยี่สิบบาท เฮ้ย หรือสามสิบวะ เออ ยี่สิบหรือสามสิบวะ จำไม่ได้ เออ แต่ว่าเป็นอาหารพื้นเมืองที่ใครมาภูเก็ตต้องชิมนะ ถ้าไม่ชิมนี่คือมาไม่ถึง หน้าบวมแขนใหญ่อะอ้วนอะ เดี๋ยว บอกไม่ถูกกักตัวนี่คืออ้วนมาก แกกินกันเลย นี่แกะไม่ต้องก่อน เออ เมื่อกี้เราแวะซื้อกล้วยหอมด้วย เราเพิ่งรู้ว่าว่ากล้วยหอมเนี่ย เขาขายเป็นกิโลเหรอ คือแพงมาก เมื่อกี้กล้วยหอมหวีหนึ่งอะห้าสิบ คือแบบ เป็นเส้นๆล้วนๆ เป็น เป็นเอกลักษณ์ของภูเก็ตเลยแหละ หมี่หุ้นกระดูกหมู เส้นหมี่หุ้นเนี่ย น้ำซุปนี่คือหอมพริกไทยมาก คือแบบขึ้นชื่ออะสงสัยสามสิบแหละ เพราะมีกระดูกหมูสามอัน อืม มันไม่ได้ขายยี่สิบ ซดน้ำซุปก่อน อร่อยเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมนี่คือเจ้าประจำ ตะเกียบอยู่ไหนเนี่ย ตะเกียบ คือเราเคยเห็นบางคนอ่ะเขาเอาไอ้เนี่ยใส่ไปในนี่ เรากินไม่ได้มันแบบเละๆเราชอบกินแบบ เป็นกับเนี่ยกินเส้นแล้วก็กินน้ำ อร่อย หอม คือกักตัวนี้อ้วนขึ้นจริงๆอ้วนขึ้นแบบ แขนใหญ่เห็นไหม หรือต้องกินตัวบล็อกเบิร์นของนพเก้ามันเป็นชากับแคปซูลคือกินคู่กันกินแคปซูล ก่อนกินข้าวแล้วก็กินชาตอน เช้าๆแล้วก็ก่อนนอนทำให้หลับสบายแล้วก็ปรับสมดุลหยินหยางคือแบบ กินมาได้สามสี่วันรู้สึกว่าดีรู้สึกว่าดีขึ้นอ่ะ รู้สึกว่าการติดซีรีส์แล้วขี้เซาน้อยลงอ่ะคือเหมือนเมื่อก่อนเราติดซีรีส์จนแบบกินบ้างไม่กินบ้างแล้วไม่ค่อยอื้อแล้วก็ มวนมวนตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอกินชานพเก้ารู้สึกว่า ปรับยินหยางได้วันที่สองอ่ะเออรู้สึกว่าเออทำไมฉันแบบเบาตัวอย่างเงี้ย อืมแล้วเรากินกับน้ำซุป ซดเสียงดัง <laughs> เดี๋ยวกล้องมาให้ดูชัดๆว่า หมี่หุ้นกับกับเนี่ยเป็นยังไง ส่วนนี่ หมี่หุ้น แล้วถ้าจะกินเนี่ยต้องตักเนี่ย ตักเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ อร่อย <laughs> มันไม่เหมือนลอดช่องอ่ะมันเป็นแป้งเหมือนกับ แป้ง ขนมหวานที่มันเป็นแบบใสๆอ่ะแดงๆอ่ะอะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนคือกินไม่ไหวแล้วคุณพระคุณเจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าอุตดะช่วงนี้กักตัวกินอะไรไปก่อนค่ะบ๊ายบาย